วันนี้อาจารย์เบียร์มาติดตามหรือว่ามาให้กำลังใจยังไงครับ
ก็เอาของมาบริจาคมาช่วยเหลือตามเหตุตามปัจจัยเนาะก็มีเอามาม่ามาเอาชุดอาบน้ำพวกแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่อะไรเงี้ยมาบริจาคช่วยเหลือแล้วก็มีพวกสนับแข้งศอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถุงมือกันไฟ ก็มาช่วยแล้วก็มาเดินให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือแล้วก็คนที่ทุกคนที่มาช่วยเหลือในวันนี้
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในทางธรรมะคนตื่นธรรมมีคำแนะนำหรือว่ามีอะไรอยากจะสื่อสารไปถึงประชาชนไหมครับ
คือทุกคนต้องตั้งสติสัมปชัญญะในการตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงคือภัยพิบัติมันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยไม่มีอะไรไปกำหนดกฎเกณฑ์มันได้ทุกอย่างมันเป็นไปตามวิถีของมันตามธรรมชาติเมื่อมันมาถึงเราแล้วเราก็ต้องตั้งสติในการรอคอยมันและก็รับมือกับมันอย่าไปขาดสติอย่าไปเชื่อหลงไหลกับข่าวที่ไม่จริงพยายามฟังข่าวจากสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดแล้วก็ให้พวกเราทุกคนเนี่ยขวนขวายในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีความเมตตาสงสารต่อกันและกันก็ให้รู้ไว้เป็นบทเรียนว่าเนี่ยความตายมันใกล้กับชีวิตเรามากขนาดไหนดูจากบทเรียนจากสถานการณ์พื้นที่นี้อย่างเงี้ยว่าคนที่เขาไม่สามารถที่จะ รอดพ้นจากอุบัติเหตุอุบัติภัยในครั้งนี้ได้ก็ให้พวกเราเนี่ยเตรียมตัวเองให้ดีว่าความตายเนี่ยมันอยู่ใกล้เรานิดเดียวก็ให้ตั้งสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตอย่าตั้งอยู่บนความประมาท
สำหรับครอบครัวของผู้สูญหายที่เขามาติดตามสถานการณ์วันนี้ครับอยากจะให้กำลังใจเขายังไงบ้างครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งก็แล้วกันอย่างน้อยไม่ได้มากอะไรอาจารย์อาจจะไม่ได้รู้จักกับญาติผู้เสียชีวิตหรือญาติผู้ที่บาดเจ็บหรือกำลังติดอยู่ในซากปรักหักพังตอนนี้ก็ขอให้เป็นกำลังใจมีสติสัมปชัญญะเยอะๆแล้วก็พยายามมีกำลังใจกับตัวเองกำลังใจที่ดีที่สุดคือยอมรับไปตามความเป็นจริงแล้วก็ปรับสภาพตัวเองให้ได้ให้มีกำลังใจและมีความหวังว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยเขาอาจจะยังรอดอยู่ก็ได้ให้มีสติสัมปชัญญะประคองตัวเองให้ดีเพราะว่าถ้าเขาออกมาได้เนี่ยเราจะได้เป็นหนึ่งในกำลังใจในการดูแลเขาต่อไปแต่สำหรับผู้ที่สูญเสียไปแล้วก็ต้องยอมรับทำใจให้ได้ว่ามันเดินสู่ความสูญเสียไปแล้วพระพุทธเจ้าก็บอกเสมอว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายให้ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าความตายไม่ว่าจะใครมันถึงเราทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ดี
ขอบคุณมาก
สาธุอนุโมทนาสาธุ
คุณผู้ชม